สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซ่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านแม่เพชรเนาะครับผมมากับเดือนสกาวกับวาสนานำโศกเนาะครับผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับเขาไปฟังแนวทางโศกลาภโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยกับแม่เพชรเลยนะครับ ไปนำกันเลยครับผม
โอ้คิดว่าคนสิมาหา
สวัสดีค่ะมาพอกับแม่เพชรนะคะเนาะ
ไม่ตั้งกล้องให้ฉันกลับหัวอย่างนี้ทุกอันเลยวะ
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้น้อยก็บ่อยากนั่นน้อยเขาเมื่อวานเขาสองรอบเขารอบเดียวเขาแต่ว่าคำมันอันนี่
ค่ะ
น้อยนะมันคันมันซื้อน้อยเฉพาะกิจก็สิเป็นเขาบนเขาล่างเด้ เลขฉันนั่นฉันเฮ็ดไว้นี่น้อย
สูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
มันมีสูตรนี่แหละเขาฮอดสามตัวนี่แต่ว่า
เป็นสูตร
บทสนแล้วเล่าซื่อๆเลขน้อยดีกว่าเลขน้อยกับเลขอันเลขหุ้นเขาเอิ้นเลขหุ้นบ่นี่เคียอีนั่น หมู่บ้านเล่าทีวีก็เขาเลขสามตัว
ค่ะ โอ้เรียนในเวิร์ดทุกเรียนในเวิร์ดทุกอันเลยตอนนี้
672 เอามันก็มันเฮ็ดไว้มันเข้าได้เขาก็ต้องจัดการมันซะเนาะ
ค่ะ
เออนี่672ก็มีอยู่นี่ลาวทีวีเมื่อคืนนี่ 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
เมื่อวานนี่ได้712แล้วนี่ไง712นี่
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ก็บ่ได้เก่งอีกเด้ตลอดปีเลยนี่ สูตรนี้ตลอดปีเลย เมื่อ823 นี่ดิ 823ใช่ล่ะ823อยู่ไหนวะ823นี่ไงสีแดงๆนี่
เออ หนีบมือ
ก็เขา
เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเดือนสกาวกับช่องแปงไล่ล่าช่องวาสนาช่องสายฟ้าพารวย
ผู้ใดแป้งไรล่ะ นี่บ่
ค่ะอยู่นี่ล่ะ
โอ้
นี่
จ้า
ค่ะ มาตามตัวเลขแนวทางหวยทางไงสวัสดีค่ะเป็นแนวทางไงคือว่าเขาค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยมันเป็นเขาเลขตามเขา03นะเขาเลขตาม
ถือตัวไหนก็ อ๋อค่ะ
เลขตามบ่แม่นเลขตัวเก่ง
มันไม่ได้ตัวเก่ง
นี่คันยายเพชรนี่สิเฮ็ดแตะเลขถ้าออกคือเก่าซื่อๆงวดนี้ถ้าออกคือเก่าก็665กับเลขล่าง67กับ335เท่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยเอาตัวกันไว้72กับ25ล่างบ่หลายตัวเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดใจไว้นี่
งวดรัฐบาลดีติงวดนี้ติ
รัฐบาลไทยนี่แหละเออรัฐบาลไทยนี่วันที่
ค่ะ
1บ่วันที่
ค่ะ
1 กันยาเนี่ย
1 ตุลา
1 ตุลา
ว้าย1 ตุลา โอ้
ค่ะ
2565 1 ตุลา
ผู้ใดสนใจครีมทักไลน์เข้ามา 1,300 บาทแคลเซียมกระปุกละ 550มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะฮะอ่ะเอาไม่จิ้มมา
1 ตุลาเอ้ยนี่เขียนเลยเด่น 1 ตุลา อ่ะ เอา
เขียนดิ
ให้แม่เพชรเขียนให้โลดนี่
เขียนเอา
น้องไม่เพชรเพิ่นยังเขียนงาม
โอ้
เพิ่นยังเขียนงาม
ตัวหนังสืองาม
ยไม่ย่องไรเถอะเว้ย
เอา สิไปย้อนจังไดเนาะ
แต่ถ้ามันสิงวดก้อนเลขสูตรนี่
ค่ะ
มันสิเฮ็ดได้นั่นเอาจับท้ายใส่ก็ได้332 บาทเอาลบแบบว่าเลขมันออก42เอา
ค่ะ
ลบ10มันได้32 บาทมันจะเป็นมันเลยเป็น332 บาทนี้
ค่ะ ค่ะอ๋อ
มันจับท้ายกับตัวอันลบ10บ่คือกันมันเลยได้สองตัว มันเลยได้665กับ335
ค่ะ
ตัวนี้บน
อ๋อค่ะอ๋อ
ง่ายๆ เป็นบก
เฮ็ดสูตรง่ายๆเนาะ
เฮ็ดสูตรง่ายๆเมื่อคืนเลขล่าวกมันจะคุย
ถึงในเรื่องเล่าค่ะ
ได้ 38ตัวเดียว
บาดได้ลงคลิปบ่ล่ะบาดนี้
บ่ลง
บ่ได้ลงซ้ำ
มันบ่ลงเพราะว่ามัน บ่อยากกันนั่นว่ามันบ่เข้าก็เพียงแต่ว่าถ้าเลขออกเหมือนเดิมซื่อๆมันสิออก38บ่ได้ว่า83เด้มันสิออก38ตัวเดียวสูตรมันนั่นมันง่ายๆ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
มันก็ออก83บาดนี้คือมันออกอันคือมันออกเลขอัน
ค่ะ
คือมันออก09ปั๊บนี่เฮาสิเฮ็ดได้98กับ90เลขออกมาเป็น838เลขล่าง90
ค่ะ
มันสิได้สองตัวบาด
ค่ะ
ถ้าเฮาเอาเลขสูตร98 90เฮ็ดแม่เพชรสิเฮ็ดได้เมื่อคืนมันสิเฮ็ดได้อัน21กับ23สูตรมันบาดเลขสูตรนั้นบ่เขามันสูตรได้ตัวเดียวคือ
ค่ะ
สูตรได้ตัวเดียวคือ62นั่นเขาเอา62ก็คือเขามันจะเป็น38เลขออกมากับ83 เอาสองสูตรใส่นั่นสิได้กัน
ค่ะ ค่ะตามเรื่องนี้เล่าเนาะคือเขาไปแล้ว
ว่าเลี้ยงเล่า
ค่ะ
มันบ่แม่นเลขฝันเลขหยังเฮาคำนวณเอา
ค่ะมื้อนี้มีมืออื่น
รัฐบาลไทย
เลขเล่าตัวไหนวันพุธนะให้ตัวไหนตัวเดียววะ
ตัวเดียว17 1771 ก็เท่านั้นละถ้ามันออกสูตรเก่านั่นมันบ่ยากก็ยังว่า
17เอาท่านผู้ชมฟังเอาเด้อเลขเล่า 1771 เนาะค่ะเนาะ
รัฐบาลไทย
วันนั้นนั่น วันนี้วันอังคาร มือวันพุธเนาะมือวันพุธ
มันเป็นเพชรง่ายๆเด้
นะฮะพรุ่งนี้วันพุธก็ไปซื้อเลขลาวได้เนาะลาวแม่เพชร 1771นะฮะวันนี้ก็มาตามหวยรัฐบาลให้
รัฐบาล
FC ด้วยนะฮะเนาะ
ไปเนาะบ่อ๋อนี่โทรมาอีกแล้ว
ใครโทรมาอีกแล้ว
FC
FC โทรมาอีกแล้ว นะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะว่าไงคะ
อ๋อแม่เพชร
ค่ะ
ไม่เป็นผมถามหน่อยครับ
ค่ะว่าไง
น้องอะไรนะที่เขาเขียนว่าอะไรน้องพุทโธพุทโธเนี่ย
อ๋อน้องพุทโธ
อ่า
ค่ะ
เขาให้หวยแม่นเหรอ
น้องพุทโธไม่ได้ให้หวยแม่นแต่เป็นลายของเขาก็แม่เขาเอามาจากอีกห้องอื่นนะคะ
แม่นไหม
จ้ะ
หวยส่วนมากเขาจะแม่นหวยอะไรครับ
มันเป็นเลขมันเป็นใบแดงมันจะมี เทละครั้งละสองตัวรูดสองตัวแล้วก็ตัวเต็งอีก หวยอะไรเขาก็ให้หมดหวยอะไรเขาก็ให้หมด อันนี้ตัวกันนะ
ค่ะ มีตัวกัน
ถ้าออกคือบางหันอันอ๋อขอโทษนะเดี๋ยวนี้มีแขกอยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะคะ ค่ะค่ะว่างก่อนค่ะ
ค่ะ ก็มีตัวกันเนาะเลขสามตัวก็665 335นะฮะ กัน605 305นะฮะ
มันจะเป็น605 315แหละมันจะตัวนี้เป็นหนึ่งมันมีแค่นี้
ค่ะ 0กับ1 เนาะ
บางหันถ้าเอาสูตรนี่เขามันเพราะว่ามันเพชรเฮ็ดได้221กับ 773ถ้ามันแบ่งแยกเป็น7เป็นหลักร้อยแล้วก็3ท้ายเนี่ยก็เราก็เป็น703
ค่ะ
713แค่นั้นน่ะอันนี้ก็เลยเฮ็ดแบบเก่าทำแบบเดิม
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เลขล่าง67ตัวเดียวนะ
โอ้ค่ะ
67ตัวเดียวสูตรมัน
สวยสวยงาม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 
ตัวเดียวไม่ได้เกี่ยวกับใคร
ค่ะ ก็เป็นทะเบียนรถเดือนสกาวอีกคือเก้า67ก็ถือว่างาม
เป็นของใครก็ไม่รู้แหละเพราะว่ามัน
นะชอบ
มัน
เป็นอย่างนี้
จะว่าเป็นสูตรของแม่เพชรแล้ว
สูตรของฉัน
แต่ว่าก็ชอบอยู่นะ
ค่ะ 72นี่เลขตาม คือ03เลขตามมานี่คือเฮาดังอันคือจังเมินเฮาดังที่สุดตอนนั้นอัน483 583แม่เพชรไป
ค่ะ
ล่าง03แม่เพชรเด่นมันเราออก 583 นั่นล่ะก็เลยเป็นเลขตาม
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นเลขตามไปเลยเนาะค่ะ
อันนี้เลขตามนี่ 72 บางหัน03บ่แม่นเลขเก่งมันได้เป็นเลขตาม
72เนาะ
ค่ะอ๋อ
คือมันออก42แล้วก็อัน03ล่างนะบานนี้แม่เพชรเก่งได้594เลขล่าง42 415เลขล่าง14งวดน่ะ4ตัวเข้าบนล่างบาน
ค่ะ
พ่อ94ออก14ก็ออกมาเลยยัง42เลขล่างแล่นมาออกอัน83มันเลย
อ๋อ ค่ะเออ
แม่นบ่ล่ะ 585 583เลขล่าง42นั่น
แม่นค่ะแม่น้ค่ะ
เอ ย มันน่ะมาเป็นเลขตามเลยตัวนี้ว่าสนุก
ค่ะ
กัน ล่างว่าล่างหรือมันแล่นขึ้นบนมันบ่ฟังความเนาะ
<laughs>
25นี่ก็เลขกัน เลขไปโจกกัน โจกให้เลย
ค่ะ
535 กับ25 ล่างเท่านี้ละ
โอ้ ค่ะ
รูด6ตัวเดียว รูด6
ค่ะ
ตัวเดียวนะคะ รูดวิ่ง6 เท่านี้ละ
ค่ะ 1 ตุลา
แม่1 ตุลาเหรอ
แม่เพชร สาวน้อย
<laughs>
เออ
สาวแก่ไม่ใช่สาวน้อย1 ตุลา โอ้ยเสียดายเลขเล่าบ่คิดว่ามันสิออกคักเนาะ
ค่ะ
ภาษาเลขอันสูตรลบรอยซื่อ
ค่ะ
เลขมันมีหลายสูตรมันออกแบบใดของเฮ็ดเป็นหมด
ค่ะ
แค่นี้ล่ะค่ะเรียนลง
ชื่อเสียงน้ำเนี่ย
ใส่โลโก้น้ำแน่
ใส่โลโก้ก่อน
แม่ แม่เพชรสาวน้อยพันร้อยล้านวะ <laughs> สาวน้อยร้อยล้านแม่เพชร
แม่เพชรนำโชคนะคะ
เออ ค่ะ
นั่นก็ จ้ะแม่เพชรจ้ะ
อืม นำโชค
บัวทำนี่แหละบ่
เออ
แม่เพชรจ้า
ต้องนำโชค แม่เพชรจ้านะคะ
สาวน้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เพชรนำโชคด้วยเด้อค่ะเด้ออ๋อแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อฝากไปกดแชร์ช่องแม่เพชรนำโชคอีกแล้วค่ะเนาะ
อันนี้กันนี่
อ้าว
ตามสูตร
FC ก็แคปหน้าจอไว้
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ถือกระถือบ่ถือก็บ่รู้เรื่อง
รัฐบาลไทย1 ตุลา
ห่วยถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือ
2565เนาะครับผม
ก็สิสำคัญตัว
ไปยังง่ายๆได้ก่อย
สามตัว
เนาะ
ไม่ได้ลำไรเด้อ
แม่เพชรเพิ่นก็ให้มา665 335 605
ตะกี้มันเก่งตัวเดียวถือทั้งบนทั้งล่าง
มันยาก
305เนาะครับส่วนเลขล่างเพิ่นก็ให้มา
ค่ะ
เน้นไปที่
67
67เนาะครับตามสูตรแม่เพชรครับผม
ค่ะ เขา
บ่หลายตัวเด้
ส่วนกัน ก็มี 72 25 เนาะครับ
เอางานเจ็ดหาล่างตัวเดียวเนาะสูตรนี่
แม่นบ่
โอ้คือให้เด็ดแต่
ว้าย เอามันก็เป็นสูตรมัน
ให้ มัดเดียวเลยนะล่างนะ
เขาก็ว่ามันออกคือเก่าซื้อถ้ามันออกคือเก่ามันก็ได้มันออกก็แล้วก็ยังว่า
ค่ะ
มันง่ายจะตายค่ะ มันบอกคือเก่านี่
ไงมันก็ง่ายแล้วมันออก
พลาดแล้วค่ะ
มันก็พลาดอยู่ มันก็ แต่นี่ขึ้นหลังมันก็พลาดยาก พลาดยากอยู่
อ๋อ มันพลาดยาก
พลาดยาก ว่างั้นบ่าวเฒ่ามา เน้นคักๆ เจ้าตัวใด 372 ห่วยว่าซั่น ว่าจังซี่
เกียบถืกตัวนั้น
ก็ถืกแล้ว 32 อันเดียว บ่เกียบแล้วมันก็
โอ้ย เกือบพาก็ไปอัน
เออ
ปูนั่นเด้เนาะ
เออ ปูอันนิด
มันออก 32
ซั่นละว่าให้เลขออก 072 เลขล่างอัน 03 เด้อ ตู้นิด ตอนนั้นเฮาไปเล่นอันอยู่อันนั้น
ค่ะ
ลุงนิดตายนั่น
ค่ะ
ปูนั่นแฮงเขียนให้คัก ปูเวียงนั่น
ปูเวียงเท่าใด
ก็เต็มๆ มาแล้วเลข
เมื่อนั้นอยู่วัดนั่น
เออ
638
พุ่นเราเขียนให้นั่นน่ะเขียนใส่แมสให้แม่
มันมาออก มันมาออก
38 นี่ 83 บ่ มันออก
มันออก 83 ล่าง ตอนนั้นมันออก 83
นั่นล่ะ
แล้วก็มันออกสองรอบพอดีของ
มันออกสองรอบพอดีเราเขียนให้
ตอนนั้นนั่น ตอนเพิ่นเขียนให้นั่น ตอนเขียนให้เธอนั่น เลขดังอัน 372
แม่น แม่น
เลขมันออก 583 แล้วเพิ่นมาเขียน 38 ให้เธอ แม่นบ่
บ่ ออกงวดนั้นเลย
บ่ ออก
ออกงวดนั้นเลย มื้อเผาน่ะแม่
มื้อเผาอั่น
มันบ่แม่นเด้ มื้อเผาลุงนิดนั่น
เออ แม่น เราเขียนให้นั่นน่ะ
มันบ่ได้ออก 583 ได้เหรอเลข
มันออก 38
มันออก 38
มันออก 83 ล่าง
นั่นแหละ
มันออก 83 ล่าง 332 บนห้วย
เอานั่นละ ออกได้ก็ออก ล้นออกไปแล้ว เฮาถืกไปแล้ว งวดนี้เฮามานั่นแม่เฮ็ดนี่ล่ะ
เออ
สำหรับงวดนี้ก็
เข้าตาอยู่ดิ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสายฟ้าพารวยอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับผม
เข้าตาอยู่
ขอบคุณครับ